สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีนะครับ วันนี้มาพบกับ ซี ดับเบิลยู สี่ ห้า สี่ หรือ Nissan Condor นะครับผม ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ ติดกับเครื่อง เจ โอ แปด อี นะครับ เพราะว่า Nissan ได้ทำงานร่วมกับ Hino นะครับ ในการออกรถและหัวเก๋ง เครื่องยนต์ที่ผลิตมาด้วยกันนะครับผม อ่า พาชมรอบๆนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ ที่เซียงกงสระบุรีนะครับ ทางเราจะได้ลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเดิมๆเลยนะครับ สีขาว สามารถวางหกล้อได้นะครับ สิบล้อก็ได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ คนตามหากันเยอะนะครับ สองใบปัดนะครับ จัดมาให้แล้วนะครับ ห้ามพลาดครับ นี่ครับ น็อตยังเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ ทั้งชุดแบบนี้บอกเลยไม่แพงครับ ประหยัดด้วยครับ ติด เจ โอ แปด ด้วยนะครับ สองร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ คลัตช์สิบห้า นิ้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า ของแท้เดิมๆทั้งหมดนะครับ ร้านเราเน้นแท้เดิมนะครับ หัวทำสีเราก็มีนะครับ มีทุกความต้องการนะครับ จัดให้ทุกสเปคนะครับ อ่า ภายในนะครับ อ๋อ อภัยหากมืดไปนะครับ มาพร้อมคันหน้านะครับ ทุกอย่างมาครบเลยนะครับ นะครับ แหนบหน้าแหนบหลังมีหมดนะครับ อ่า คุณลูกค้าซื้อไปแบบนี้ไม่ต้องไปเสียค่าเดินไฟนะครับ หม้อลมเบรกก็มีให้นะครับ กรองอากาศครบครับ ใครอยากได้รถคันใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเช่นกันครับ อ่า ดูประตูนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับ สภาพ พร้อมใช้งานครับ ของแท้ญี่ปุ่นครับนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบครับ ไม่เคยมีรอยแกะออกแล้วครับ อุปกรณ์ครบนะครับ แยก็มีนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปตามหาอะไรเองเลยนะครับสำหรับคันนี้ราคาประหยัดด้วยนะครับ ติดกับเครื่อง เจ โอ แปด อี อ่ะ คลัตช์สิบห้า นิ้ว สวยๆ อะไรดูข้างหลังครับ ไม่มีผุนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ นิสสันตัวนี้ ทำร่วมกับฮีโน่นะครับ ใช้เทคโนโลยีร่วมกันนะครับ ไม่ใช่รถประกอบหรือยำอะไรมานะครับ นี่แหละครับพามาชมรอบเครื่องของ เจ โอ แปด อี นะครับ พร้อมชุดช่วงล่างต่างๆนะครับ ตัวนี้ราคาประหยัดนะครับสำหรับ ยู ดี นะครับพร้อม เจ โอ แปด อี นะครับ แรงๆเลยนะครับสองร้อยหกสิบแรงม้านะครับมาพร้อมคานหน้านะครับสามารถเอาไปใส่ รถของท่านได้เลยเห็นไหมครับมีแหนบให้ด้วยนะครับชุดนี้ อ่าอีกทั้งนี่ครับหม้อลมนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับกรองอากาศครบนะครับ กรองอากาศยังใหม่อยู่เลยครับ เจ โอ แปด อี นะครับ หม้อน้ำอินเตอร์ครบนะครับ เทอร์โบเดิมๆยังสวยนะครับ อืม เนี่ยครับของแท้แห้งๆนะครับสายเกียร์อะไรมีครบนะครับ แหนบหลังยังมีมาให้เลยครับ อ่า แถมครับด้านท้ายนะครับยกให้ดูแล้วครับไม่มีผุทั้งสิ้นนะครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับสภาพเดิมๆ เจ โอ แปด อี นะครับ ในยุค นี้นะครับ นิสสันนะครับได้ทำนะทำการผลิตร่วมกับ ฮีโน่นะครับมีหลายรุ่นมากนะครับที่นิสสันทำกับทั้ง ฮีโน่และอีซูซุนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ทำด้วยกันนะครับ สองร้อยหกสิบแรงม้าสเปคเดียวกับฮีโน่เลยนะครับ ใครอยากได้หัวไม่แพงนะครับพร้อมเครื่องแบบครบชุดแบบนี้นะครับ มาเลือกได้นะครับที่เซียงกงสระบุรีครับพร้อมใช้งานแน่นอนครับอุปกรณ์มีให้ทุกอย่างนะครับ ยกคันครับคันนี้
ไอ้ยอยกระบางครั้งเพราะว่าเราต้องเอาหมาเราออกไง
ตัวนี้สเปคเต็มเลยนะครับคัสสิบห้านิ้วนะครับ แรงเต็มระบบครับ โอเคครับเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับผม นี่เลยครับ เจ โอ แปด อี ไม่มีไอไม่มีควันนะครับเครื่องไม่หลวมนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับไม่มีไอไม่มีควันนะครับเครื่องไม่หลวมนะครับ เอาเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีก สุดท้ายสุดท้าย โอเค ดับเลย อ่าแถมนะครับ ให้ดูหน้าปัดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ วิ่งน้อยๆนะครับ โอเค เอาดับเลย แล้วพบกันครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ชุดนี้ไม่แพงนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ